ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ใครพูดมั่วๆ ฟังแล้วมีสะดุ้ง เมฆ วินัยเคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์ก่อนฝากถึงใครพูดอาการป่วยมั่วๆ ต้องบอกว่ารุ่นพี่รุ่นใหญ่ในวงการอย่างเมฆ วินัยเคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์ หลังรู้ป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก่อนลามมาปอด เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาว่าทางด้านพระเอกอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลและพักรักษาตัวตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา และทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ได้ถอนตัวจากละครทั้งหมด สาม เรื่อง ซึ่งก็ยังทำให้แฟนๆหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ และไม่มีใครทราบอาการป่วยที่แน่ชัด และในเวลาต่อมาทางด้านนักแสดงดังอย่างโมอามินา เผยอ๋อม อรรคพันธ์เป็นมะเร็ง โดยทางด้านโมอามินาได้กล่าวว่าอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยจริง เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจระยะ สองถึงสาม ตรวจพบก้อนเนื้อขนาด สิบสอง เซนติเมตร และตอนนี้ก้อนเนื้อได้ลามมาที่ปอดด้วย ตรวจเจอครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า โดยไปตรวจเพราะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ขณะนี้ทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ได้รักษาอาการคีโม ห้าถึงหก ครั้ง ก้อนเนื้อลดลงเหลือ สิบ เซนติเมตร และ สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ต้องบอกว่ารุ่นพี่รุ่นใหญ่ในวงการอย่างเมฆ วินัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์หลังรู้ป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก่อนลามมาปอด ก่อนฝากถึงใครพูดอาการป่วยมั่วๆ ฟังแล้วมีสะดุ้ง โดยเมฆ วินัยนั้นก็ได้อัดคลิปวิดีโอผ่าน ไอ จี โดยกล่าวว่า สวัสดีครับ ผมวินัยไกรบุตร ใครได้อ่านข่าวน้องอ๋อม อรรคพันธ์ว่าตอนนี้เป็นอะไรกันแน่ หายแล้วหรือยัง แล้วออกจากโรงพยาบาลหรือยัง ฝากบอกคนที่รู้จัก คนที่รู้จริงๆ ไม่ใช่ใครออกมาพูดมั่วๆตามรายการ หรือว่าออกมาพูดเอง อยากได้ข่าวจริงๆ ว่าน้องสบายดีไหม ออกจากโรงพยาบาลหรือยัง เล่นละครได้หรือยัง ที่ถามเพราะผมเป็นห่วงน้องเขา ผมรักน้องชายคนนี้มาก เล่นละครมาด้วยกัน ช่องเจ็ด เป็นห่วงเขา น้องชายคนนี้ น่ารัก นิสัยดี จริงใจ ผมเองก็ป่วย อยากให้เขาหาย เขายังเด็ก ใครอยู่ใกล้ๆ บอกทีว่าเป็นห่วง แต่ไปเยี่ยมไม่ได้ เพราะผมก็ป่วย เท้าเปื่อย คิดถึงน้องอ๋อม ถ้าน้องอ๋อมได้ยินพี่เมฆ พี่เมฆ อยากให้น้องหายเร็วๆ มาเล่นละครเร็วๆ แข็งแรงนะน้อง สู้ๆ หายไปพร้อมๆกัน หายเร็วกว่ายิ่งดีครับน้องอ๋อม รักน้องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ